เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ผมเดินทางไปติดตามสายพันธุ์อินทผลัม
วิเชียรมาแล้วครับ วันเอว
ไปฮะเดินทางไปเพื่อที่จะไปดูของจริงเนี่ยฮะ
น่าสนใจสิครับ
ต้นเท่านี้ท่านผู้ชมครับ
อินทผลัม ออกลูกออกจันตั้งแต่ปีหนึ่งปีเศษๆเนี่ย
เนี่ย ผมเดินทางไปวันที่
แหม
28 มกราคมท่านผู้ชม
หลายๆท่านที่บอกว่าไม่ต้องรอนานอยากจะปลูกเอาต้นใหญ่ไปเลยนะครับนี่
28 มกราคม 2564 เนี่ยต้นปีนี้แหละไปมา
เอาต้นเล็กไปต้นกล้าไปนี่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมต้องมาดูให้เห็นกับตา ว่า SN1 เนี่ยนะ ลูกโตไปถึงไหนแล้วท่านผู้ชม กระผมเดินทางมาเนี่ยวันนี้ตรงกับวันหวยออกนี่วันนี้ 16 เมษายนนะครับท่านผู้ชม มาพร้อมกับอาวุธครบมือเลยนี่เนี่ยไม้บรรทัด เดี๋ยวผมจะวัด ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ฮะ ต้นปีครึ่ง <laughs> ปีครึ่งนะครับปลูกได้แล้วก็แสดงเพศให้ได้เห็นอย่างนี้ นะแสดงเพศให้ได้เห็นที่สำคัญก็คือ แสดงเพศ ตัวเมียมากกว่าตัวผู้ด้วยนะครับ นะ ได้เห็นตัวเมีย9ต้น ตัวผู้4ต้น นะครับ นี่ฮะจันยังไม่ใหญ่เลยจัน ใน เขาเรียกว่าอะไรก้านจันยังเล็กๆอยู่เลย นะ แต่ว่าลูกเขาเนี่ยใช้ได้เลยท่านผู้ชมนะครับ ขนาดต้นเมื่อเทียบกับกล้องผมแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชม <laughs> ฮะ กล้องกับขากล้องผมยังจะสูงกว่าอีกมั้งเนี่ยฮะนะครับ แต่ว่าออกลูกแล้วครับท่านนี่ฮะ ออกลูกออกจันกันแล้วท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่ ดูกันชัดๆนะท่านผู้ชมครับ <laughs> SN1 นะครับนี่ฮะ ก็ออกลูกก็ดกใช้ได้เหมือนกันนะนี่ฮะ ลูกนี้ออกทรงรี ยาว นะปีแรกได้ขนาดลูกขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ระวังตาตัวเองด้วยวิเชียร <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ นี่นะ ฮะขนาดลูกขนาดนี้ นะครับ อาวุธผมอยู่ไหน 4 เซนติเมตร นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ วัดให้ดูนะ นี่4 เซนติเมตรนะท่านผู้ชม ใช้ได้ใช้ได้ ลูกขนาดนี้เดี๋ยวคือ เวลาต้นเขาโตขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ต้นเขาโตขึ้นกว่านี้เนี่ย นะครับ ท่อน้ำเลี้ยงระบบลำเลียงอาหารเขาดีกว่านี้ จั่นเขาจะใหญ่กว่านี้คือตอนนี้ก้านจั่นเขาเล็กจิ๊ดเดียวอย่างท่านผู้ชมเนี่ยต้องเข้าใจเนี่ยก้านจั่นจิ๊ดเดียว ก้านจั่นเขาแค่1 เซนติเมตรเนี่ย จิ๊ดเดียวเนี่ยนะครับแต่สามารถเลี้ยงลูกได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วไม่มีการสลัดลูกทิ้งด้วยนะท่านผู้ชม นะ ไม่มีการสลัดลูกทิ้งด้วยเนี่ยได้ขนาดเนี้ยจันขนาดนี้ได้ลูกตั้งโอ้เกือบ20 ลูกอ่ะใช้ได้เลยท่านผู้ชม นะครับ เกือบ20 ลูกเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ เนี่ยฮะเกือบ20 ลูกแล้วลูกใหญ่โอ้หลายคนอยากจะชิมเอาละ ก็หาโอกาสแล้วกันท่านผู้ชมครับนี่ฮะ อินทผลัม SN1 ท่านผู้ชม SN1 นะครับ นะฮะแล้ว มี5จันนะฮะแล้วตอนหลังมาเนี่ย นะมีหลังสุดก็ออกมาอีกท่านผู้ชมเนี่ยนะเนี่ยจันหลังเนี่ยหลังสุดนี่ออกมาอีกละฮะ นะครับลูกใหญ่ก็มีมานั่น นี่ลูกใหญ่ นะครับ เนี่ยเป็นอย่างเนี้ย นะแล้วก็อีกจันเนี่ยนะจันนี้ก็ออกเยอะนะ โอ้โหน่าจะหลายกิโลอยู่เลยเนี่ย <laughs> หลายกิโลอยู่แล้ว นะครับออกลูกส่งเนี่ยนะท่านผู้ชมนะแล้วจันเนี่ย และจันนี่ <laughs> โอ้โห ไปค้าง ที่ก้านเลยฮะ ค้างไว้ที่ก้านเลยนะครับนะฮะ นี่ฮะ ลูกใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ ดูขนาดทรงต้นขนาดนี้ท่านผู้ชม นะ ออกได้ปีแรกเนี่ย ขนาดดูขนาดต้นนะท่านผู้ชม คราวนี้แต่ออกลูกแล้วแสดงเพศแล้วอ่ะ ฉะนั้นไม่รอนานนะท่านผู้ชมนะพอเมล็ดหนึ่งราคาถูกต้นหนึ่งไม่กี่ตังค์ไม่กี่บาทหลักร้อย นะครับต้ม โอ้ย SN1 โอ้โห นี่ท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องรอนานท่านผู้ชมปลูกปีครึ่ง ได้ออกลูกออกจันทร์ให้เห็นกันแล้วเนี่ยแล้วก็ตัวเมียมากกว่าตัวผู้ด้วยสายพันธุ์เนี่ยเฮ้อ โอ้ยอย่าจับมากเดี๋ยวหักพี่เชียร์ <laughs> เส้นจันทร์คอจันทร์เขาไม่ใหญ่อะท่านผู้ชม นะ เส้นจันทร์แค่ครึ่งเซนนะผู้ชมครับเห็นนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมเนี่ยแค่ครึ่งเซน เห็นไหม นะ แค่ครึ่งเซนติเมตรนะครับแต่ว่าลูกเขาเนี่ย อันนี้5เซน4เซน5เซน4เซนเนี่ยนี่4เซน4เซนติเมตรขนาดลูกเขาเนี่ย โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอาละครับท่านผู้ชมนะวัดให้ดูก่อน นี่ฮะ ขนาดนี่ลูกเนี่ยนะครับ4เซนติเมตรนะครับท่าน เนี่ย ปีแรกแสดงเพศออกลูกได้ขนาดนี้นะครับ ขออนุญาต มีฝาดน้ำมีฝาดน้ำ ฝาดน้ำนิดๆท่านผู้ชม ยังไม่แก่ โอ้ยอ่อนอยู่เลยท่านผู้ชมดูเม็ดดูอะไรยังเห็นอยู่ ยังอ่อนอยู่เลยนะ ต้องพิสูจน์ให้เห็น ยังอ่อนยังอ่อนอยู่เนี่ยเม็ดยังอ่อนอยู่เลย ยังไม่แก่ ท่านผู้ชมครับวันนี้ 6 พฤษภาคม 2564 นะครับมาแล้วนะข่าวล่ามาเร็วรวดเร็วส่งปรูดมาจากสวนอินทผลัมนะครับสายพันธุ์ SN1 ท่านผู้ชมครับนี่เอาแวบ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 มีแดงแล้วแวบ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  <laughs> ท่านผู้ชมยัง เดี๋ยวค่อยไปซูมเดี๋ยวค่อยไปจับจ้องส่งภาพมาให้เราดูแล้วนี่ครับผลใหญ่ๆนะครับ SN1 ปรากฏว่าเอามาปลูกที่บ้านเราเนี่ยนอกจากจะออกผลไวแสดงเพศไวปีครึ่งแสดงเพศออกลูกแล้วเนี่ยนั่นนี่ท่านผู้ชมเป็นไงลูกใหญ่ไหม โอ้โหลูกใช้ได้เลยนะแต่ไม่สวยเพราะว่าไม่ได้คลุมนะครับนะไม่ได้ห่อท่านผู้ชม ไม่ได้ห่อถุงกระดาษไม่ได้ห่อถุงที่ป้องกันแมลงเลยเจาะท่านผู้ชมเดี๋ยววัดขนาดไหนวัดนี่ เข้าไป6เซนติเมตรเลยท่านผู้ชม วัดกันเห็น6เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมครับใหญ่มากใหญ่มากจริงๆอ้าวออกสีแดงแล้วท่านผู้ชมครับ ออกสีแดงกันแล้ว SN1 ท่านผู้ชมลูกใหญ่ๆโอ้โหน่าสนใจมาก นี่ให้ดูกันต้นเล็กๆนะครับ1 ปีครึ่งแสดงเพศออกจันแล้วผสมเสร็จติดลูกได้แล้วนะครับได้4จันสำหรับต้นนี้ท่านผู้ชมนี่ สีแดงเข้มเลยท่านผู้ชมออกสีแดงเข้มเลยลูกใหญ่ๆแบบนี้มันน่าสนใจยิ่งนักทีเดียวเชียวละท่านผู้ชมครับใครเนาะจะได้ชิมนั่น ที่เห็นขาวๆนี่คือ ทางชาวคณะเอาแป้ง มาโรยป้องกันมดมากินน้ำตาลครับมาเจาะฮะต้องเอาแป้งมาโรยป้องกันไว้นี่นะท่านผู้ชมนะครับเริ่มออกลูกสีแดงสีแดงท่านผู้ชมโอ้โหดูสิสีแดงแหมลูกใหญ่ๆสีแดงๆเนี่ยแดง แดงออกม่วงนะท่านผู้ชมนะเขาเป็นแดงม่วงเขาไม่ได้เป็นแดงสดแต่ว่าแดงออกม่วงมันน่ารับประทานยิ่งนักลูกใหญ่ๆท่านผู้ชมนี่ให้ดูกันอีกนี่ลูกใหญ่นะลูกใหญ่นะครับอินทผลัมสายพันธุ์ SN1 SN1 ท่านผู้ชมครับ ส่งภาพมาเนี่ยให้เราได้ดูกัน นี่ใหญ่ไหม <laughs> โอ้โหสีแต่ที่ไม่สวยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ห่อไว้นะครับก็เลยมีแมลงเจาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ SN1 นะผู้ชม <laughs> ดูใบ นะ ท่านผู้ชมหลายๆท่านดูเห็นใบแล้วเฮ้ย มันจะรอดไหมนี่พี่เชียนแหม ผมเนี่ย เอาให้เขาแข็งแกร่งนะตากแดดแล้วก็เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ รากใหญ่แล้วท่านผู้ชมนะเห็นไหม รากใหญ่มาเริ่มเลย แล้วก็ใบใหญ่แล้วนะบางต้นออกใบจริงแล้วนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือ ถ่ายท่านผู้ชมมักง่าย <laughs> นะท่านผู้ชม คือเนี่ยตอนนี้ใบใหญ่ใบใหญ่ แล้วก็ผมใช้ไคโตซานคือผมเนี่ยเหมือนกับว่าต้องการที่จะฝึกฝนให้เขานี่แข็งแกร่งนะเป็นใบใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม นะครับใบใหญ่โคนใหญ่แล้วท่านผู้ชมนะไม่ตายแล้วนะเนี่ยไอ้ที่ใบแห้งๆคือผมปล่อยให้ทนแดดทนอะไรเต็มที่ นะแล้วไม่ตัดทิ้งเลยแต่ว่าใบ ใหญ่ของเขาเริ่มออกแล้วเนี่ยออกใบใหญ่ใบแข็งแกร่งแล้ว นะครับแล้วก็มีใบจริงบางต้นออกใบจริงแล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เนี่ยฮะออกใบจริงแล้ว นะครับผม นะบางต้นออกใบจริงกันแล้วเห็นไหมเนี่ยนะ ออกใบจริงกันแล้วเยอะนะ ให้ดูให้ชมกันนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยสายพันธุ์เนี่ยปีครึ่งเขาออกลูกมันน่าสนนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังดูทรงไม่ได้หรอกท่านผู้ชมเพราะว่า เขายังไม่ใหญ่ เพียงแต่ว่าก็มีแตกใบจริงกันนะ ออกใบจริงโคนใหญ่โคนอวบกันแล้วเสี่ยงเอาหน่อยท่านผู้ชม นะครับเสี่ยงเอาเสี่ยงเอา นะ ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้เมล็ดก็นั่นสั่งเมล็ดไปเลยนะ สั่งจองเมล็ดไปเดี๋ยวของมาแล้วก็รับไปเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ จะเอาต้นก็นี่เลยสั่งมานะตอนนี้ ยังอยู่ที่ราคา500 บาทอยู่นะท่านผู้ชมนะ เดือนหน้าค่อยปรับเดือนหน้าจะปรับเป็น 1,000 บาท นะครับ ผมเร่งไคโตซานเนี่ยไหมเนี่ยผมใส่ไคโตซานเร่งเข้าไปท่านผู้ชม นี่ใส่ไคโตซานเร่งเข้าไป เดี๋ยวคอยดูเขียวปี ผมต้องการทดสอบหลายๆอย่าง <laughs> เนี่ย เขียวปีนะคือโทรศัพท์มือถือมันให้สีเพี้ยนๆนะผู้ชมนะครับ นะ อันนี้ออกเหลืองๆเนี่ยโทรศัพท์มือถือถ่ายออกเหลืองๆ <laughs> แปลกดีนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมนะ ต้นสวยละต้นสวยละใช้ได้ละ นะครับมีไม่มากนะเนี่ยมีจำนวนแค่นี้แหละไม่เยอะหรอกท่านผู้ชมนะ250 ต้นนะครับท่าน นะสนใจก็500 บาทอยู่ท่านผู้ชมครับ นะเดือนนี้500 บาทอยู่เดือนหน้าผมจะปรับเป็น 1,000 บาทเดือนหน้าจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกเยอะ นะครับ นะฮะเพราะว่า โคนเขาเนี่ย นะ ต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่เนี่ยแกลงแล้วไม่มีตายแล้วแบบนี้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่มีตายไม่ตายแล้วนะครับ เนี่ย ใบนี้ก็ตัดไปทิ้งชึบนั่น ชึบนั่น <laughs> ท่านผู้ชมนะ นี่ฮะไม่ตาย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เขียวปี นะครับ ส่วนท่านที่สั่งมาเนี่ยผมก็จะเลือก เอาต้นใบจริงให้ท่านผู้ชมนะตอนนี้ใบจริงออกมาสัก น่าจะประมาณ 40-50 ต้นนะผู้ชมใบจริงแบบนี้นะนี่ออกใบจริงเนี่ยแตกใบจริงแล้ว เนี่ย 40-50 ต้นอ่ะ นะท่านที่ต้องการด่วนนะท่านผู้ชมนะเดือนหน้าผมปรับเป็น 1,000 บาทท่านผู้ชม นะครับเดือนนี้อยู่ที่500 บาทอยู่ นะครับสำหรับเดือนสิงหาคม นะท่านผู้ชมนะ ครับสายพันธุ์นี้เจ๋งฮะเจ๋งปีครึ่งออกลูก ไม่ธรรมดาละ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ หวานเชียวนะครับ แต่ตอนที่ผลอ่อนยังฝาดอยู่นะสายพันธุ์นี้ท่านผู้ชม ตอนที่ผลอ่อนนี่ยังฝาดอยู่นะ ผลอ่อนยังฝาดอยู่แต่ว่าพอแก่จัดแล้วนี่หวานเชียวละ นะครับ เนื้อกรอบอร่อยเลยท่านผู้ชมนะฮะ ให้ท่านได้เห็นพิสูจน์กันแล้วนะครับสีแบบนี้นี่สีนี้สีนี้ท่านผู้ชม <laughs> ไม่เพี้ยนละไม่เพี้ยนละ บางทีเขาย้อนส่งย้อนแสงเขาจะเพี้ยนโทรศัพท์มือถือนะ เราก็บางทีเราก็มักง่าย ขี้เกียจ เอากล้อง สตูมาถ่าย <laughs> กล้องสตูก็ต้องอุปกรณ์ ไวลงไวเลสอะไรกันนะ ไม่ลงไม่ลอยอะไรเหนื่อยทำคนเดียว <laughs> นะท่านผู้ชมนะเนี่ยฮะเนี่ยดู นะครับต้นคนของเขาสวยๆอันนี้สีธรรมชาติละสีธรรมชาติละ ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยน นะท่านผู้ชมนะ ไม่เพี้ยนแล้วสีไม่เพี้ยนแล้ว นี่สีนี้สีนี้เลยท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่ถ้าหากว่าผมผิดเขาเรียกว่าผิดช่วงแสงเนี่ยนะครับสีจะเพี้ยนโทรศัพท์มือถือถ่ายนะท่านผู้ชม นี่ฮะ SN1 ท่านผู้ชมครับ เดือนนี้ยัง500 บาทอยู่นะท่านผู้ชมนะ เดือนนี้ยัง500 บาทอยู่เดือนหน้าเขาจะปรับเป็น 1,000 นะเดือนนี้เอาว่ากันก่อนนะครับเอาว่าราคานี้กันก่อน ช่วยกันไปเนาะเดือนหน้าเขาจะได้ช่วย มีอะไรกันมั่งนะ ดูแลกันไป นะครับตอนนี้ผมยังดูไม่ออกหรอกท่านเอาไปเสี่ยงเอาหน่อยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ตัวเมียเขาดี เปอร์เซ็นต์ตัวเมียเขา70นะสายพันธุ์เนี่ย เท่าที่ดูกันมาเนี่ยนะ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือสายแดงคูเวตทั้งนั้นน่ะท่านผู้ชมสายแดงคูเวต SN1 นะจ๊ะนะจ๊ะ บางคนบอกว่าไอ้นี่พูดนะจ๊ะเดี๋ยวแหม เอานะ ไม่รู้จะทำไงนะผู้ชมนะผมก็อยู่เนี่ย ตามสวนตามอะไรอะหลบกันไปป้องกันโควิดแล้วก็กลัวเอาท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมสวยไหมสวยไหมนะ ท่านสั่งมาผมก็จะคัด ต้นแบบนี้ไปให้นะส่งไปให้ไป นะครับรีบเร่งกันเลย รีบเร่งกันเลยครับท่านผู้ชม นะรีบเร่งกันไปหากว่าอยากเอาเมล็ดก็สั่งไปนะ ส่วนต้องการต้นพันธุ์นี่วิเชียรส่งให้ไป นะครับนะจ๊ะ นี่ฮะ มีบางคนบอกว่าพูดนะจ๊ะมากหมั่นไส้ <laughs> เอานะ นะครับท่านผู้ชมครับเอาได้ต้นสวยๆนะท่านผู้ชมนะ เอาที่แตกใบจริงอ่ะนะครับแตกใบจริงให้ประมาณ50ต้นได้ตอนนี้แตกใบจริงที่เห็น ต้นอื่นก็เริ่มเหมือนกันเริ่มออกใบจริง เดี๋ยวเจอไคโตซานผมก็ให้นี่เป็นไงนี่ไคโตซานผมเนี่ยเห็นไหมเรา ไคโตซานไปชนิดเม็ดแล้วก็มีสารเร่งการเจริญเติบโตตราไมคู่ผมซัดเข้าให้ <laughs> ไม่งามให้รู้ไป นะไม่งามให้รู้ไป นะครับท่านผู้ชมครับอ้าว สนใจติดต่อสั่งกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดือนนี้สิงหาคมยังอยู่ที่500 บาทอยู่ครับผม นะเดือนนี้ยัง500 บาทอยู่นะจ๊ะ เดือนหน้าขอปรับเป็น 1,000 เพราะต้นโตแล้วต้นโตแล้ว ได้ไคโตซานแล้วก็สารเร่งผมยิ่งจะปลื้ดไปกันหนักกว่านี้อีกนะ ใบใหญ่แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมใบใหญ่แล้วไม่ใช่ใบเลี้ยงแล้วนะ ใบใหญ่แล้วแล้วออกใบจริงกันแล้วบางต้น สั่งมาก็ผมจะให้ใบจริงไปนะท่านผู้ชมนะครับต้องดูกันอ้าวขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำน ละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี